เรื่องจริงผ่านจอ เรื่องจริงไม่น่าจริงต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของชายสามคนที่ยึดอาชีพประมงในขณะที่คนหนึ่งตาบอด อีกคนหนึ่งแขนพิการ และคนที่สามขาผิดปกติ จากความบกพร่องทางร่างกาย แต่เรื่องราวของพวกเขามีความสามารถพิเศษอย่างไร ไปชมเรื่องของพวกเขากันเลยครับ จากเรือประมงหลายร้อยลำที่ล่องออกหากินอยู่กลางทะเลอำเภอบางละมุง จะมีเพียงลำเดียวเท่านั้น ที่คนบนเรือมีความแตกต่างจากคนอื่นๆ จนทำให้ช่วงหากินในช่วงแรกๆเพื่อนร่วมอาชีพพากันล้อเล่นว่าเรือประมงลำนี้จะไปรอดหรือไม่ เป็นคำเย้ยหยันที่ก้องอยู่ในหัวใจของพวกเขามานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่จำนวนปลามากมายเหล่านี้คือคำตอบที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายใดๆถึงความสามารถของพวกเขาเลย เราไปทำความรู้จักกับคนบนเรือทั้งสามคนกันก่อนว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องต่างจากคนอื่น คนแรกลุงบรรจบวัยหกสิบปีคือเจ้าของเรือครับตาบอดสนิททั้งสองข้างทำให้แม้แต่การเดินไปไหนมาไหนยังลำบากเลยดูแล้วไม่น่าเชื่อว่าเขานี่แหละคือกัปตันเรือประมงชั้นเซียนเลยทีเดียว
มันลอยสนิมเบื้องหลังมันเป็นหมดหมด เนี่ยเรือก็เปียกเนี่ย
คนต่อมาคือคุณลุงวิจินวัยห้าสิบสี่ปีชาวประมงที่ต้องใช้ความคล่องแคล่วและพละกำลังจากร่างกายอย่างมากทำให้หลายคนสงสัยว่าการเสียแขนไปหนึ่งข้างจากอุบัติเหตุนั้นเขาจะกลับมาทำอาชีพนี้ได้อีกหรือไม่ สมาชิกบนเรือคนสุดท้ายคือคุณบุญเอื้อลูกชายแท้ๆของลุงบรรจบดูเขาเป็นคนที่มีร่างกายปกติที่สุดและเป็นกำลังสำคัญของเรือประมงลำนี้มีแต่เพียงเหล็กที่ฝังบริเวณขาข้างขวาเท่านั้นที่เป็นอุปสรรคในการทำมาหากินมากพอสมควร สรุปก็คือชาวประมงกลุ่มนี้กับเรือประมงขนาดเล็กของพวกเขาเป็นเรือประมงที่ไม่ธรรมดาจนน่าศึกษาการทำงานของพวกเขาเหลือเกินครับ
ตอนแรกอะฉันไม่นึกว่าเขาจะทำได้นะ ตอนนี้เขาก็ค่อยๆไปของเขาอะค่อยๆไป แบบว่าเขาก็เอาความชำนาญของเขานะที่เขามีประสบการณ์ออกมามั่งแล้ว
อีกหลาย ๆ คนนี่ว่าที่ว่าตาดีสู้แกไม่ได้อะ
ตาดีมือดีก็สู้ไม่ได้
สู้แกไม่ได้อย่างเงี้ยแกเป็นคนที่ว่าเก่งมาก
ที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือ ลุงบรรจบนั้นมีความชำนาญที่สุดบนเรือทั้งๆที่ตาบอดสังเกตได้จากหน้าที่หลักก็คือการบอกจุดที่ทิ้งอวนของเรือ แม้ตามองไม่เห็นแต่เขาใช้ความรู้สึกลึกๆในการคำนวณด้วยการจับเวลาในใจ โดยหากแล่นเรือออกมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว นำมาบวกกับสภาพอากาศและระดับน้ำจะทำให้ลุงรู้ว่าตรงนี้น่าจะมีสัตว์ทะเลอยู่เหมาะแก่การลงอวน คนตาบอดหนึ่งคนเป็นผู้กำหนดทิศทางการลงอวนของเรือประมงลำนี้ความน่าเชื่อถืออาจลดลงไปหากไม่รู้จักชาวประมงที่ชื่อบรรจบดีพอ วันนี้สิ่งที่เขาคำนวณไว้คือพวกเขาจะต้องได้กุ้งทะเลจำนวนมากแน่ เมื่อลงอวนเสร็จทีนี้ก็เหลือเพียงรุ้นอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า
ก็ถ้าไม่ออกมาทำก็ไม่มีจะกินอย่างเงี้ยต้องเลี้ยงแม่ต้องเลี้ยงน้องเนี่ยแล้วเลี้ยงครอบครัว
เมื่ออวนขึ้นทุกคนก็จะมาช่วยกันเก็บเกี่ยวสิ่งที่ได้ตามถนัดทันที ลุงวิจินที่แขนเสียจะชำนาญมากกับการใช้เท้าช่วยแกะกุ้งออกจากอวน ส่วนคุณบุญเอื้อมีสภาพร่างกายดีที่สุดจึงมีหน้าที่คอยบังคับเรือหรือไม่ก็ช่วยแกะสัตว์ทะเลที่อันตรายออกจากอวนเช่นพวกปลาที่มีเงี้ยงทั้งหลายส่วนลุงบรรจบจะใช้ประสาทสัมผัสที่ชำนาญในการบรรจงแกะสัตว์ทะเลเหล่านี้ออกจากอวน
ใช้ระบบ อย่างเดียว
รายได้จากอาชีพประมงวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาททำให้พวกเขาทั้งสามคนมีกินมีใช้ได้อย่างไม่ลำบากนัก ถึงแม้ว่าจะต้องเหนื่อยกว่าคู่แข่งเรือประมงลำอื่นๆมากหลายเท่าตัวแต่รายได้และฝีมือนั้นก็ไม่น้อยหน้าชาวประมงคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียว เรื่องจริงเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากคนเราคิดดีและต่อสู้อย่างจริงจังแล้วแล้วก็ความสำเร็จจะลอยอยู่ตรงหน้า เพียงแค่เราไม่ท้อแท้กับมันไปซะก่อน
พยายามสู้ไปอย่าไปอย่าไปเอออย่าไปท้อมัน ทำทำมันเรื่อยไปทำจิตใจปกติหากินนี่มันสบายสบาย จะได้ไม่ไม่ลำบากว่าถ้าเราไปคิดอะไรมากเนี่ยมันก็จะฟุ้งซ่านคนน่ะ อย่าไปคิดมัน
เรื่องจริงผ่านจอ